เฮ้ยพี่มันอ้อมมันอ้อมซ้ายพี่มันอ้อมซ้าย อยู่นี่มันอยู่มันอยู่หลังพี่มีนแล้วพี่มีนมันอยู่
ซ้ายมีนเหรอ
mark ส้ม อยู่ mark ส้มพี่ตรงรั้ว ตรงรั้วเลย
อ้อมไปตอนไหนวะ
ตรงรั้วใส่ชุดขาวด้วย รั้วรั้วนะรั้วแนวหน้าเลยอะ ซ้ายต้องอยู่ซ้ายอีก อยู่ซ้ายอีก
ใครปาไฟ
ผมผมนี่ใช่ไหมมุมรั้วใช่ไหม
เออ
เออนั่นแหละแถวๆนั้นแหละพี่ แต่พี่ปาไม่ถึงมันต้องปาเข้าไปหลังหลังรั้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว แบงค์เตรียมใส่นะ ที่จะไม่ให้มันเข้าวง เด็ดขาด
ออกขวาแล้วออกขวาแล้วพี่ ออกขวาแล้ว
อยู่ในวงไว้ไม่ต้องยิง อยู่ในวงไว้อยู่ในวงไว้
การ์ด
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จะจัดการตรงนี้เองแบงค์
พี่เก็บ ยังไม่เห็นตัวเลยอะ แต่พี่มินอย่าอย่าเพิ่ง
โอ้ย เอ้
โอ้โห
ยแบงค์
ผมยิงทะลุควันเลยพี่มันตายเลย <laughs>
โอ้ยอย่ายิง